สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมนาย Khon phonloka เกษตรกรไทยใจสู้ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดูการปลูกมะเขือเทศ ก่อนที่เราปลูกมะเขือเทศเราต้องดูข้างล่างก่อนนะครับ เวลาต้นเขาเติบโตใหญ่ขึ้นมาเราต้องใช้ฟางแนบ แล้วก็เด็ดตัดใบแต่งกิ่งออก ตัดใบออกเพื่อจะให้เขาได้ผลผลิตในลักษณะนี้นะครับ ช่วงนี้มีผลผลิตแล้วครับ ต้นมะเขือเทศเขาจะสูงยาวใหญ่เนาะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับ ช่วงนี้จะได้ผลผลิตแล้วร่วงมีน่าจะสุกแล้ว ภาษาอีสานว่ากะสิสุกแล้วก็เหิมเนาะครับพี่น้อง ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับเนาะให้พี่น้องป้องปลายศาสตร์ไปชี้ยาวๆให้พี่น้องป้องปลายเบิ่งไปนำกันเนาะครับพี่น้อง ผมจะทำระยะห่างการปลูกของมะเขือเทศ ระยะห่างก็ 40-50 เซนได้โดยประมาณนี้นะครับ จะยกร่องขึ้นมา เวลาโตแล้วก็เอาฟางแนบผูกติดกับต้นเสาของเขานะครับ อยากให้พี่น้องได้ดูนี่คือการทำการเกษตร ภาพรวม เห็นไหมครับพี่น้องเขาจะมีผลผลิตในลักษณะนี้ทำไมผมถึงพูดว่าทำไมเราถึงตัดใบออกเพื่อจะให้ดอกและผลของเขาได้รับแสงแดดจากข้างบน เพราะเราไม่แต่งกิ่งหรือไม่ตัดกิ่งออก แสงแดดก็ไม่เข้ามาถึงนะครับ พี่น้องสังเกตได้เลยครับ เชือกฟางสองข้างจะแนบต้นของเขาไว้ เพื่อจะให้เขายืนต้นขึ้นไปสู่แดดและอากาศ สังเกตได้ครับ ข้างๆนี้เริ่มจะสุกแล้ว เดี๋ยวนี้น่าจะราคาดีอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นอากาศหนาวมะเขือเทศเขาจะชอบอากาศหนาวมากเลยครับ อากาศหนาวเย็นเป็นมะเขือเทศที่ปลอดสารพิษ สังเกตได้ข้างล่างนี่ครับ พี่น้องเห็นเลยครับว่าเขาจะแต่งกิ่งตัดกิ่งออก เพื่อจะให้เขาได้ผลผลิตและน้ำหนักได้ดี พี่น้องจะสังเกตได้เลยนะครับร่องนี้ในบริเวณนี้ผมจะปลูกในระยะที่ดินสุดก็ปลูกให้สุดไปเลยครับ ระยะห่างจากช่องกลางนี้ก็ประมาณ1 เมตรถึงเมตร 20เราถึงจะไปเก็บผลผลิตได้ง่ายนะครับ พี่น้อง ให้พี่น้องสังเกตได้ครับ เดี๋ยวผมจะลุกขึ้นไปแล้วพาไปชมฝั่งนี้อีกนะครับ เดินเลาะไปด้วยไปด้วยกันครับ สังเกตครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ เห็นไหมครับ จะทำเหมือนกันเลย เราจะตอกเสาทำเสาให้เขา ผมจะชี้มาให้ดูครับ ต้องมัดฟางไว้หนึ่ง สอง สามต้น เราก็แนบใส่ต้นของเขาไว้ในลักษณะนี้เพื่อไม่ให้เขาล้ม และเขาก็จะขึ้นไปข้างบนสูดอากาศและรับแสงแดด แล้วก็จะมีผลผลิตในลักษณะแบบนี้ให้พี่น้องได้ดู เห็นบ่ครับพี่น้อง ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งครับ ผมบ่ได้เว้าเอาเนาะครับเนาะ การทำการเกษตรนี้ ผมให้ทำได้เป็นตัวอย่าง แล้วบางคนเขาก็ปลูกประมาณ 50 ถึง 60 เซน เพื่ออะไร เพื่อเขาจะให้ผลผลิตได้เยอะ ออกผลเยอะ ถ้าเราปลูกถี่เกินไปแล้วลูกเขาจะไม่โตใหญ่เท่าไหร่นะครับเนาะ อันนี้ผมแนะนำให้พี่น้องได้ดูเป็นเบื้องต้น ตั้งแต่ข้างล่างปลูกโตขนาดนี้ผมก็แนะนำมาตั้งนานแล้วครับพี่น้อง พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อครับ เวลาผมทำวิดีโอนะ ผมจะทำวิดีโอแล้วก็แนะนำเนาะครับเนาะ ให้พี่น้องป้องปายเบิ่งแล้วกันนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปข้างในอีกนิดหนึ่งเนาะครับพี่น้อง เผื่อพี่น้องว่ามะละกอ ไม่ใช่มะละกอครับ คือมะเขือเทศนี้มีผลผลิตในลักษณะใด คือเอาไปใส่ส้มตำ โอ้ ทุกวันนี้ใส่ ถ้าเราทำจริงๆ จังๆ แล้วเราจะได้มีผลผลิตในลักษณะแบบนี้ ผมจะสาดไปให้พี่น้องป้องปายเบิ่งไปนำกันเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวสักครู่ผมจะพาพี่น้องไปดูการปลูกกะหล่ำปี แต่ว่าบอกไว้ก่อนครับ กะหล่ำปีไม่ใช่ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปครับ ก่อนจะพาลงไปให้เดินเลาะๆ ไปด้วยกันไปซะก่อน ให้พี่น้องหายว่ามะเขือเทศนี่สวยงามมากจริงๆ ครับ เดินไปเรื่อยๆ เนาะครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะ เพิ่นท่วมหัวผมนะครับพี่น้องเอ้ย นี่ท่วมหัวบ่ได้ครับพี่น้อง กลับมาฝั่งนี้เหมือนเดิมครับพี่น้อง ก่อนที่ผมจะลงไลฟ์วันนี้ ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญ ค้าขายร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ